สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้ 14 คาเฟ่มาในรูปแบบ เสียงบ้างนะคะ หลังจากที่ พิมพ์มาซะเยอะแล้วก็ไม่ค่อยใช้เสียงเลย วันนี้นะคะ ตามคลิปเลยค่ะ วันนี้เราจะมาทำ ชากัญชาแล้วก็อเมริกาโน่กัญชานะคะ หลังจากรัฐบาลปลดล็อกกัญชาปลูกกัญชาเสรีไม่กี่วันนะคะ กัญชาก็สูงท่วมหัวไปเลยค่ะ วันนี้บุ๋มก็เลยจะมาแชร์นะคะ 2 สูตร ก็คือชากัญชาเนี่ยค่ะ แล้วก็อเมริกาโน่กัญชา ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้มน้ำปริมาณน้ำก็คือ 1,000 ml นะคะ ก็คือประมาณ 1 ลิตรเนาะ ต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยใส่ กัญชาของเราลงไป กัญชาของบุ๋มใช้นะคะ เป็นกัญชา ไม่ใช่ใบสดๆนะคะ เป็นกัญชาที่ ได้ทำเป็นถุงชาค่ะ เหมือนถุงชาเนาะ ที่เห็นตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ เราก็เอามาต้มแบบนั้นจะแบบนี้ค่ะ ก็จะ เก็บรักษาง่าย แล้วก็เก็บรักษาได้นานนะคะ 1 ห่อมีประมาณ 1 ห่อใหญ่มีประมาณห่อ 10 ห่อเล็กแบบนี้ค่ะ นำมาต้มนะคะ รอให้น้ำเดือดแล้วก็ใส่ถุงชาของเราลงไปนะคะ หลังจากนั้นเบาไฟนะคะ แล้วก็ต้มต่อไปอีก 10 นาที โอเค นี่ก็ได้ประมาณหนึ่ง ประมาณ 5 นาทีแล้ว ก็จะมีน้ำชากัญชาของเราก็จะมีสีเหลือง ทำเป็นสีเหลืองเข้ม ดูสวยงามนะคะ คล้ายๆน้ำส้มยูสุเหมือนกันนะคะ เราก็ต้มต่อไปค่ะ จนถึง 10 นาทีนะคะ หลังจากต้มเสร็จนะคะ เราก็จะได้น้ำชาประมาณ 700 ml นะคะ ก็จะได้สีประมาณนี้เลย สีเหลืองสวยงาม มีความหอม นะคะ เอกลักษณ์เฉพาะตัวของกัญชา ต่อไปค่ะ เราก็มาเตรียมช็อตกาแฟกันก่อน เอสเพรสโซ่ช็อตเข้มข้นของเรานะคะ ปริมาณกาแฟก็คือ กาแฟบดนะคะ ประมาณ 15 กรัมนะคะ แล้วก็น้ำ 90 ml นะคะ สกัดให้ได้กาแฟ 2 ออน ครีมาสวยงาม พักกาแฟไปก่อน หลังจากนั้นเราก็มาเตรียมเพื่อที่จะทำ อเมริกาโน่กัญชากันก่อนนะคะ ใส่น้ำกัญชาลงไป 4 ออนนะคะ ใครชอบหวานสามารถเติมหวานได้ 1 ปั๊มถึง 2 ปั๊มนะคะ แล้วแต่ความชอบเลยลองไปปรับกันดู ใส่น้ำแข็งลงไป หลังจากนั้นเราก็เทเลยค่ะ กัญชาของเรา และช็อตเอสเปรสโซ่นะคะ top หน้าลงไปค่ะ อันนี้ส่วนแก้วนี้เป็นชานะคะ ชาธรรมชาติ 100% นะคะ ไม่ใช้วัตถุกันเสีย ไม่แต่งกลิ่นใดๆนะคะ เป็นชาออร์แกนิกนะคะ ที่บุ๋มเลือกใช้ เสร็จแล้ว พร้อมเสิร์ฟค่ะ เรามาชิมกันนะคะ <laughs> ก็คือจืด <laughs> จืดสนิทนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เติมไซรัป แล้วก็แก้วนี้ก็คือมีความเข้มของกาแฟนะคะ ก็คล้ายๆกับเรากินอเมริกาโน่ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้บุ๋มด้วยนะคะ ไปแล้ว บาย